พี่นิวครับผม
ครับ
ช่วงนี้มีงานเยอะเลยทีเดียวเป็นไงบ้างคะ
ครับช่วงนี้ก็ส่วนมากจะเป็นถ่ายละครครับผมก็มีของทางช่องวันด้วยครับแล้วก็ของทาง GMMTV ด้วยครับก็อันนี้เรื่องใหม่ครับเป็นชื่อเรื่องว่า The Rap Effect ครับแล้วก็ของทางช่องวันตอนนี้ก็ จะมี on air อยู่ครับเรื่องวันวาสนาครับผมก็ on วันแรกวันที่ 13 ธันวาคมนี้ครับ
เรียกว่างานปีนี้งานรุมได้ไหมพอหลังๆปลายปีมางานเยอะเลย
งานรุมไหมครับ ก็มีครับส่วนมากก็งานละครก็เยอะครับใช่ครับ
งานคู่ช่วงนี้ได้เห็นกันเยอะเลยแฟน
งานคู่ก็น่าจะได้เห็นครับเพราะว่า Polca The Journey ถ้าเกิด ไม่ปลิวไปซะก่อนทั้งประเทศนะก็คิดว่าน่าจะได้เจอกันครับ Polca The Journey ครับใช่ก็ขอให้ไม่มีอะไรครับก็ขอให้ทุกคนอยู่กันอย่างปลอดภัยเหมือนเดิมครับ
ๆเห็นช่วงนี้เสิร์ฟภาพต่างๆลงทวิตกันเยอะเลย
ช่วงนี้
จ๋า
เห็นเสิร์ฟภาพต่างๆกับพี่เตลงทวิตกันแฟน
เสิร์ฟเหรอนี่เสิร์ฟเหรอไม่ได้เสิร์ฟ
ๆไม่ได้เสิร์ฟยังไง
แต่ว่ามีคนแอบถ่ายครับ
เออ
เป็นไง
เป็น
ใช่ใช่
คะจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้แบบรอลุ้นและติดตามจิ้นกันอยู่
ไงครับ
ปีนี้ไม่มีครับปีนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าแบบมีรายการมีถ่ายนู่นมีถ่ายนี่ทำอะไรร่วมกันเรื่อยๆครับ จะแบบมีเรื่อยๆครับ
อืม ก็คือกระแสคู่เราก็ยังแบบมีตลอดเนาะ
จ้ะ มีตลอดไหมก็ผมว่ามันก็มีเรื่อยๆเนาะก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรผู้สูงอายุแล้วเขาเรียก
<laughs>
ผู้
ทำไม
เอายังเหรอครับยังใช่ใช่ครับ ใช่ ก็อยู่ไปเรื่อยครับก็ถ้า ยังชอบกันอยู่ก็โอเคครับ
ตอนนี้ก็คือเน้นแต่เรื่องงานใช่ไหมมีแผนจะเรียนต่ออีกไหมคะจบ
เออ
โอ้ไม่แพนไม่เคยคิดแล้วครับตอนนี้ไม่คิดว่าจะเรียนเอกแล้วครับไม่ไหวแล้วฮะใช่ก็ตอนนี้ทำงานยาวๆครับไปเรื่อยๆเลยครับ
โทแล้ว
อืมคือเราแบบไม่มีแบบ moment ที่จะเป็นแบบด็อกเตอร์อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ด็อกเตอร์ครับ คือไม่เคยคิดเลยครับถ้าเกิดเป็นด็อกเตอร์แล้วไม่ต้องทำ thesis ก็จะเรียนอยู่แต่ว่า <laughs> เนื้อหาเรียนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ตอนทำ thesis นี่คือ น่าจะทราบกันดีครับ
อืม
<laughs> ใช่
เออ
จะมีผลงานเพลงให้แฟนๆได้ฟังบ้างไหมเอ่ย
งานเพลง
เพลงเหรอครับเพลงคิดว่า น่าจะมีโอกาสบ้างครับ แบบเป็นอาจจะเป็นแบบประกอบซีรีส์ประกอบละครอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ไม่ได้คงแบบซิงเกิลของตัวเองอาจจะแบบ
ค่ะ
เดี๋ยวดูโอกาสก่อนว่าไหวแค่ไหนครับ
แน่นอน fan meet ค่ะหลายๆคนถามมา fan meet จะมีเกิดขึ้นไหมคะสำหรับปีหน้า
เกิดครับก็ตอนนี้ก็เหมือน plan กันไว้ว่าใช่ไหมพี่จะบอกมันมกราครับตอนนี้เป็นมกราก็ช่วงแบบกลางๆมั้งครับใช่ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่าจะได้เจอครับ
อืมความพร้อมเตรียมตัวอะไรตอนนี้มัน ยังไงบ้างครับ
ผมเตรียมพร้อมมา4รอบแล้วครับ <laughs> ก็โอเคแน่นอยู่ครับพอเตรียมมาแล้วหลายรอบครับก็คือเหมือนมาทวนกันแล้วก็เหมือนมี
อ๋อ
บางโชว์บางอย่างที่เราต้องปรับเปลี่ยนด้วยครับก็ต้องซ้อมใหม่ครับใช่
มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมคะ
เซอร์ไพรส์แฟนๆเซอร์ไพรส์แฟนๆก็ผมว่าก็น่าจะเป็นพวกโชว์แหละก็มันเหมือนแบบจริงๆอ่ะโชว์มันเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าพอมันเลื่อนไปเราก็อยากอัปเดตใหม่เรื่อยๆก็แบบเปลี่ยนโชว์เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ซ้อมใหม่อีก
เซอร์ไพรส์
พี่นิวแอบนอยไหมแบบโดนเลื่อนหลายๆครั้งแบบเนี้ยแฟนๆก็ตามกันตลอดเลย
ไม่ได้รู้สึกนอยครับแค่รู้สึกว่าก็ตามสถานการณ์มันจัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคก็ตามสถานการณ์ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับใช่แต่ก็อยากให้มันมีเร็วๆเหมือนกันจะได้แบบเฮ้ยคนมัน
แสดงว่าต้อง
รอกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มันเกิดสักทีฮะ
แสดงว่าก็ต้องมีหลายรอบไหมเพราะจำนวนแฟนคลับเราก็ค่อนข้างเยอะเนาะ
หลายรอบอะครับ
อืม
เดี๋ยวผมว่ารอบเดียวก่อนให้มันมีก่อนตอนเนี้ย <laughs> ใช่ครับ
อ่ะมีสุดท้ายค่ะฝากผลงานให้แฟนๆมีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆไหมคะ
ครับก็ มีก็ตอนนี้ครับวันวาสนาออนอยู่ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทางช่องวันครับผมน่าจะวันจันทร์อังคารครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับพี่สัก